ก็ กวาดได้เยอะพอสมควรแล้วนะคะ แต่ว่ายังไปไม่สุดแถวแนว แต่ป้าก็ห่วงตรงนี้อีกนะคะ ตรงนี้ก็หนาแน่นเหมือนกัน นี่ ใบไผ่แถวแถวนี้นะคะ แถวกอของมันนี่แหละ โหหนาแน่นแล้วก็ยาวไปถึงนู่นเลย ซึ่งมีความจำเป็นที่จะต้องเอาออกอย่างเร่งด่วนนะคะ เพราะว่าถ้าเป็นเหมือนเมื่อวาน ก็แย่มากๆเลยก็ไม่ไหวเลยนะคะ ถ้าเหมือนเมื่อวานเดี๋ยวป้าจะต้องจัดการตรงนี้ก่อน ถึงแม้ว่าจะสู้เพียงลำพัง ก็สู้ๆป้าเปียก สู้สองมือเลย ถึงแม้ว่าจะสู้เพียงลำพัง ป้าก็ไม่หวั่นนะคะ อันนี้ปลิดด้วย อันนี้ปลิดด้วยนะคะเนี่ย โอ้ ตรงนี้น่าจะไม่ได้เนาะ ตรงนี้น่าจะไม่ได้ ป้าน่าจะเอาออกไปข้างนอกเนาะ ข้างนอกเลยดีกว่า ป้าว่าป้าเอาออกไปข้างนอกเลยดีกว่า ถ้าเอาไว้ในแนว ตรงกลาง ถ้าเอาไว้ตรงกลางของระหว่างกอ ไฟถ้ามันไหม้เนาะลุกขึ้นกอไผ่ก็กอไผ่ก็จะ <laughs> ไหม้หมดอยู่ดีนะคะ เดี๋ยวป้าจะดึงออกไปข้างนอกดีกว่า นี่นะคะ กวาดออกไปข้างนอกเลยดีกว่า โอ้โห อุปกรณ์ก็ พังแล้วพังอีกนะจ๊ะเนี่ย บอบอเป็นยังดอก สู้ได้ อย่างนี้ต้องสู้ได้ เกิดเป็นเปียกปอพิมพ์ใจไม่มีคำว่าถอย สู้อยู่ได้อยู่แล้ว โทรศัพท์อะไรอีกเนาะ เนี่ยป้าจะต้องเอากวาดออกไปแถวแถวข้างนอกแบบนี้ เอาไปถ้าเผื่อไฟมามันก็จะได้ไม่ต้องเผา กอไผ่เนาะ แดดร่มลมตก ก็ ตะวันกำลังจะลาลับ ขอบฟ้า เดี๋ยวอีกไม่นานมันก็คงจะมืดเนาะ เพื่อนของป้าก็คือเสียงนกเสียงกานะคะ เสียงนกเสียงกาที่บินกลับรัง ก็เป็นเพื่อนของป้าได้นะคะ อืม เยอะเยอะ หมดยัง มันไม่หมดง่ายๆหรอกนะจ๊ะ เพราะว่ามันเยอะมาก โอ้กองใหญ่มาก ว้าว แดดร่มลมตกดวงตะวันกำลังจะลาลับปลายไม้นะคะ เดี๋ยวป้าก็จะ กวาดไปเรื่อยๆตรงนี้ กวาดออกไปแล้วก็ออกไปไว้ข้างนอกเหมือนกองนี้นะคะ เอาไว้ในร่องนี้ถ้าจะไม่โอเค เพราะว่า นั่นแหละเหมือนที่ป้าเล่านะ ถ้าสมมติว่าไฟมาขึ้นตรงนี้ กอไผ่ก็จะหมดเลยเหมือนกันนะจ๊ะ ต้องเอาออกไปไว้ข้างนอกแบบนี้ แล้วก็จะต้องทำไอ้ให้สุดซอย <coughs> โอ้ยฝุ่น ป้าไม่ได้เอาหน้ากากมา ฝุ่นก็เยอะนะ แต่ป้าจะต้องทำไปให้สุดซอยนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ